ของจริงของแท้มึงต้องโดนสเปคด้วยแน่กูตีแท้กูตีแน่มึงต้องโดนตีตีมาของแท้มึงด้วยกูของแท้ของจริงมึงด้วยของจริงไม่เอามาดูทั่วกูตีมามึงจะมารั่วคนตะโกโดนกระแทกเอาตีมามึงดึงมากระแทกกระแทกตาแล้วกูตีมากระแทกกระแทกหน้ามึงจะโยก
สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะพามาดูตัวนี้ เราเห็นเป็น GXZ 270นะเดก้านะ Isuzu นะแต่ว่ารถนะมันน่าจะเป็น 240 เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ฉัตรแก้วนะครับ เป็นเถ้าแก่น้อย นะที่ ก้าวแรกเข้าสู่วงการหางยังไม่ได้เลย เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันด้านบนก็ได้นะ เอ็นเกีย โอ้ คงทำสีแล้ว นี่ประมาณนี้ข้างในยังสวยเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพี่ฉัตรแก้ว พี่ฉัตรแก้วเราเคยพูดคุยกันแล้ว ที่นอนข้างในคือเก็บ สวยเลยไม่ต้องทำอะไรเก็บเงาอีกนิดนึงนี่ลงน้ำยา ขัดยางตาเทวดานี่เงาแวบ
แล้วน้ำยามา
เดี๋ยวเราจะให้พี่ฉัตรแก้ว เปิดที่ปัดน้ำฝนวัน
นะ
ไม่น่าหลุดนะหลุดไหมเอ้ยยังไม่ได้แกะนั่นออกฉีดน้ำหน่อย นี่นะครับ แต่ถอยนิดนึง แล้วก็ ไปกลับรถตรงนู้นข้างในก็ได้ต้องถอยได้หนึ่งเด้อ ถอยตรงๆเด้อ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยแล้วมานั่งดูนะครับ ว่า ความนิ่มความอะไรเป็นยังไงตัวนี้ เป็นมันเป็นอะไรนะพี่จักรแก้วมันเป็นอีซูซุอะไรนะ
อีซูร็อกกี้
เขาเรียกว่าอีซูล็อกกี้
ครับฟางหัวเดก้า270
อ๋อมันเป็นคัสซี
ของร็อกกี้เลย
เครื่องอ่ะ
เครื่องร็อกกี้24
อ๋อร็อกกี้240
ครับ
คิดภาพร็อกกี้ ก็
ไม่
เขาแปลง เครื่องกับคัสซีเป็นร็อกกี้240แต่เขาแปลงหัวคือเป็นหัวใหม่ให้มันเป็นไอ GXZ
ครับ
270ประมาณนี้แต่ว่าสเปคมันจะเตี้ยๆนะครับช่วงหัวเก๋งอ่ะมันจะเตี้ยกว่า270แท้ๆข้างในมันใช้ได้หมดเลยไหมเกมัน
เรียกอะ อันนี้ยังไม่ขึ้นอันนี้ไม่ขึ้นขึ้นแต่ลมกับความร้อน
ลม เกลมเกน้ำความร้อนเกน้ำมันอ่ะ
ไม่ขึ้น
โอ้ ส่วนมากจะติดแค่เกลมอ่ะ เกียร์เป็นยังไง
ที่เป็นเกียร์อีตัน4 low 4 high
ดีขึ้นดิ อ๋อ8เกียร์
เป็นเกียร์
อ๋อโอเคพอเข้าใจอยู่มัน ตรงๆไปก่อนนะ ลองเบ็ดผลิต ห่างไปกลับรถข้างหน้าก็ได้กลับตรงร้านพี่เพชรก็ได้ได้อยู่ แล้วขับแล้วเป็นยังไงมั่งพี่แท้ขับมาจากไหนเนี่ยนครปฐมปะ
มาครับผม
ขับมาเองเลยใช่
ทำไม
อันนี้คือออกยังไง
นี่ก็อบ4 low 3 low
กลับตรงนี้ก็ได้
เกียร์ low
นี่มุมมองกระจกก็จะประมาณนี้ เบรกดึบๆเลยไหมหัวทิ่มเลยไหม
ขึ้นไล่ใหม่
ทิ่มอยู่ถ้าหัวเปล่าหัวทิ่มก็ถือว่าโอเคแล้วเวลามันลากหางมันจะได้อยู่ ใส่ยากเลยว่าไง
ใส่เหมือนใน36ต้องยกคาร์ดขึ้นนิดนึง
มันอยู่ที่ตั้งคาร์ดอ่ะ
ครับ หรือตั้งให้ต่ำ
เดี๋ยวเรามานั่งดูความก็ถือว่านิ่มหัว ถ้าเป็นรุ่นนี้หัวไม่น่ามีสปริงใช่ไหม
เพราะมันไม่มีเบาะถุงลม
ไม่มีสปริงแต่อ๋อแต่เบาะถุงลม นี่มุมมองข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ นี่เป็นเกียร์อะไร
เกียร์ห้า
ถ้าหัวเปล่าออก high ก็ได้ นี่ขับฟูโซ่ถ้าหัวเปล่าออก
นะ
high ก็ได้หัวเปล่าหัวหางเปล่าเกือบออก high ได้มั้ง
ได้
ฮะได้ไหมเออถ้าหางเปล่าออก high ได้แต่โดยปกติ เห็นพี่เล้งแกบอกว่าถ้าเกียร์แบบนี้ให้ออก low 3
ใช่โลสาม
แล้วก็ยิงรอต่อเลย3มันจะเป็นอะไรนะจะเป็น5ป่ะ
สามแล้วก็ สามแล้วก็
ถ้าดีด low อ่ะ
เป็น ดีโลจะเป็นเจ็ด
นั่นเลยจะบอกว่าอย่างนั้นนะไม่รู้ยังไงหรอกแล้วแต่คนจะขับ แต่บอกว่านี่ไม่เคยขับนะแต่
สามแล้วก็ดีดขึ้นแล้วก็
ตามความเป็นจริงเขาอะ เอาตามความจริงเลยนะมันต้องออก1 โล2 โล3 โล4 โลหมด แล้วมาใส่ว่างแล้วเขาใส่ high นี่ตามความจริงเป็นอย่างนี้
มันหากินไม่ทันครับ
แต่มันไม่ทันไง
มันช้าเกิน
ก็เหมือน36ไง
ครับ
36แล้วก็ออกเกียร์3เลยใช่ไหม จอตรงๆเด้อ ระดับแป๊บหนึ่ง ตรงตรงขอรีวิวรอบรถสักหน่อยประมาณนี้แหละพี่แท็ก เอาแค่รถเขาวิ่งได้นะวิ่งได้ไหมพอแล้ว เดี๋ยวดับแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปคุยข้างล่าง เดี๋ยวพารีวิวดูนะครับ ลองเลิงโมดเชะเลย ดับสักหน่อยได้ไหมดับก่อนได้ไหม นี่นะสภาพประมาณนี้ สวยนะ สวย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  นี่เขาจะตกแต่งเป็น GXZ 270นะประมาณนี้ตัวนี้มัน2เพลาเนาะ ไปแท็กเอามานี่ทำอะไรไปบ้าง
ก็ไล่เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คเบรก
เช็คที่ช่างเล้งเบรก
รถสิ
อ๋อเราเอามาแล้วก็ไปให้ช่างเล้งเช็ค
ตรวจจาม
test อีกรอบนึงแล้วก็เห็นบอกติดตั้งตัวนี้ ทำไมเราต้องติดตั้งตัวเนี้ย
ว่าเดิมๆของมันไม่มี
เป็นรุ่นของเขาเลยไม่มีตัวนี้เขาทำหน้าที่อะไร
เลย หน้าที่ตัดลมกับจาม
ตัดลมจามน้ำอะไรประมาณนี้อ๋อหมายความว่าถ้ารุ่นเก่าๆเราต้องไปดึงอะไรเงี้ยใช่ป่ะ ตัวนี้ได้ราคามาเท่าไหร่
290,000ครับ
อ๋อราคากลมๆก็คือ290,000อันนี้เราได้ต่อเขาไหมเขาได้ลดไหมราคานี้
ไม่ได้รถ
แล้วเขาให้อะไรมาบ้างแถมชุดแถม
แต่เมื่อนั้นให้เขาเช็คพวกระบบน้ำหม้อน้ำล้างหม้อน้ำให้ใหม่
น้ำทำไมใส่จัง <laughs> มีรอยเย็น
ไม่ได้ใส่เขาไม่ได้ใส่ให้
ไม่น่าจะไม่ได้ใส่ เดี๋ยวใส่เองก็มีเช็คระบบน้ำให้
ครับเช็คระบบน้ำ
โอ้ยเขาทำอะไรให้
เครื่อง ออยก็คือเปลี่ยนโปรเคนโอลิงใหม่
อ๋อเหมือนเขาเช็คระบบข้างในให้มันพร้อมไปวิ่งงานแต่ว่ายางเราได้มา2เส้นสวยๆข้างหน้ากระทะก็พ่นสีให้ใหม่
ครับ ครับทำสีใหม่
แต่ว่ายางเนี่ย ได้ไม่นานถ้าวิ่งหนักๆอะเนาะ
ไม่ได้
ต้องเปลี่ยน
ช่วงล่างเขาก็เปลี่ยนช่วงล่างใหญ่มาแล้ว
อันนี้คืออะไรนะ290,000
290,000
แล้วพี่แท็กตัดสดเลยเหรอ
ครับ
อ๋อตัวนี้คือตัดสดนี่รถเอาที่ไหนมาขอดูข้างหลัง รถไปเอามาจากที่ไหน
นครปฐมครับ
แถวนครปฐมอ๋อนี่ทะเบียนนครปฐมก็คือเขาให้ใช้ประกอบการเขาเลยเหรอทะเบียนเขาอะ
เช่าของเขาเลยครับ
ที่เอามาได้นี่เรารออะไรยังไม่วิ่งงาน
ครับ
รออะไรยังไม่วิ่งงาน
รอ
รอหาง
หางก่อนครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้หางเราได้มาแต่หัว290,000นะเพื่อนอันนี้พร้อมวิ่งยัง
ครับ น่าจะพร้อมแล้วว่าเปลี่ยนแค่ยางอีก2 เส้น
เดี๋ยวยางสองเส้นยางหน้า
ครับ
แล้วก็เอาเดี๋ยวอาจจะเอา ลายหน้ามาไว้หลังแล้วไปเช็คดูนี่ถังน้ำมันนี่พอจะรู้ไหมมันกี่ลิตรนี่
ผมว่าประมาณ600
โคตรใหญ่เลยนะ
ลิตรนี่แหละครับ
600แต่เขาไม่ได้บอกใช่ไหม
ไม่ได้บอก
เขาก็น่าไม่รู้
ครับ
โอ้ใหญ่เกินนะเพื่อนๆรถเนี่ยถ้าให้เดาเนี่ยรถคันนี้น่าจะมีการวิ่งลงมาเลยอ่ะ
ก็รถไอ้ชื่อประกอบการเดิมมันเป็นป้ายสงขลา
สงขลาอ๋อ เพื่อนๆวิ่งรถจะรู้แหละว่าทำไมรถวิ่งลงมาเลย ต้องถังน้ำมันใหญ่นะน่าจะรู้อยู่โอ้ถังใหญ่มากเลยนะแต่เขาทำมาออกแบบมามันดูไม่น่าเกลียดหรอกมันมีราวกันข้างราวเงี้ยมันเลยดูไม่น่าเกลียดถ้าบางคนใส่ถังใหญ่ๆเลยถ้าไม่มีตัวนี้มันดูจะดูน่าเกลียดนี่ไม่น่าเกลียดหรอกแต่ถ้า เราไม่ได้จำเป็นใส่น้ำมันเยอะ <laughs> มันก็จะเกินความจำเป็นเนี่ยถ้าใส่กี่หมื่น โอ้ของไอ้ภู10,000อ่ะ36อ่ะอะไรเนี่ยมันจะเท่าไหร่วะเนี่ย
อันนี้นะไม่ต่ำกว่า18,000 19,000เนี่ย
โอ้เติมแล้วก็หนักรถอีกทีเนี่ย แต่มันมีคนเก่าเขาน่าจะคิดมาดีแล้วเขาถึงทำมาแบบนี้ นี่ช่วงนี้มันจะดูเตี้ยเนาะ
เตี้ย
เพราะว่าวันนั้นไปจอดของพี่เปี้ยว27แท้ๆดูไอ้ยมันดูเตี้ยจัง
ตัวนั้นดูสูงกว่า
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าให้ใส่สเกิร์ตข้างล่างพี่สเกิร์ตว่าต้องทำอะไรนะ
นี่ต้องทำบันไดให้เสมอตัวนี้
อ๋อ
ถ้าพวก27หรือว่า3 E เขาจะลงมาเสมอนี้มันเป็นของรับที่
เอ้า ถ้าเราจะใส่สเกิร์ตมันอยู่ตรงนี้
ใช่เนี่ยต้องลงต้องทำตัวนี้ลงมาอยู่นี่
เอาเราจะใส่สเกิร์ตได้ไหมอ๋อสเกิร์ตตอนนี้อ๋อโอเคเข้าใจเพราะว่ามันจะไปแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันจะลอยอ๋อ
มันจะมารับตรงนี้พอดีเลย
แต่ถ้าไม่ใส่ก็ได้ไม่แก้ก็ได้นะ ก็หมายความว่ายิงลอยแล้วก็ยิงเหล็กยันเอาแล้วก็หาอะไรมาปิด หรือไม่ก็ร้านสเกิร์ตทำขาวปิดให้ก็ได้ ถ้ามันจะแก้มันจะแก้ยังไงก่อน
ย้ายตัวนี้เลยตัด เชื่อมต่อลงมาเลย
คุยกับใครแล้ว ช่างเล้ง
ครับ
หรือยังไม่ได้คุย
ยังไม่ได้คุยเดี๋ยวว่าจะเอาไปให้ทำให้
ข้างหน้าเขายังสวยเลยนะครับเดก้านี่ G270 ไฟระบบไฟ อันนี้ก็คือหน้าเดิมๆก็คือเครื่อง204เอ้ยดีแต่มันเป็น2เพลาเนาะ
ครับ
มันเป็น2เพลา 240แรงแล้วจัด
ของเขา ของเขาเท่เลย
2เพลาแท้ นี่เพื่อนๆ2เพลามันดียังไงนี่ มันขับทั้งหมดไงเวลามันติดลงติดเลนมันไม่ติดไง บางคนเป็นเหล็ก เขาสร้างใหม่หรือเปล่าพี่แท็ก
น่าจะสร้างใหม่
เนาะ
ครับ
ทำโครงดีๆนี่อยู่นานไม่หลุด ข้างในก็เก็บสีให้หมดเลย
ของเดิมมันจะเป็นบางโคลนเหล็กยาวแล้วโค้งมันไม่ได้เหลี่ยมตรงนี้เป็นโค้งมาเลย
แต่พี่แพ็คพอดูออกไหมว่าคันนี้เขาเก็บอะไรให้ก่อนที่เราจะไปซื้อบ้าง ขัดสีใหม่ทั้งหมด
สีใหม่
หัวน่าจะมาอย่างนี้แหละมั้งเขาแค่ทำสีหรือเปล่า
ครับ
หรือ
หัวเขาแค่ว่าเขาขัดสี
อ๋อขัดสีเฉย
ใส่หมวก
แต่ก็เงาอยู่ อันนี้แปลงแค่ ต่อระบบอันนี้คือช่างเล้งเขาเป็นคนคิดแบบนี้เหรอ
ครับ
ที่พอลมมันเต็มปอนมันก็จะตัดจามออกเอง
ครับ
เพิ่งรู้นะว่ามันแปลงใช้ได้นี่ไม่เข้าใจ
อันนี้ก็ไม่ใช่ถังเดิมมัน
นี่จะล่วงหายแล้ว
ครับ
ถังตัวนี้ เขาแปลงเป็นระบบ แต่ว่ามันตอนพี่แท็กเอามาคือมีแล้ว
นี่เลยครับ เขาถังเดิมมันน้องที่พาไปดูบอกว่าถ้าถังเดิมมันจะเป็นถังเหล็ก แล้วเล็กกว่านี้ด้วย
อันนี้มันทำสแตนเลส
ครับอันนี้มีเนียมถัง
แต่ไม่ได้ขัดถ้าขัดนี่เงาสแตนเลส
ครับ
เราข้างกล่องฟิวเขาทำอย่างนี้ไว้อย่างนี้คัสซียังใหญ่เลยนะโอ้ถือว่าคัสซีใหญ่อยู่นะ อันนี้ก็คือรอแต่หางแล้วก็วิ่งงานเลย
ครับรอหาง
หมวกเขาแต่เขาจะไม่มีหมวกไอ้นี่เนาะไม่มีลงมาข้างล่าง ถ้ามีลงข้างล่างข้างล่างยังเนียนเลย ท่ออย่างนี้ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย2 นิ้วครึ่งปะ
3 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งหรือ3
3 นิ้วอ่ะ
นิ้วผม
แต่มันมีพักนะมันยังเงียบ
มีพัก
ต้องเอาพักออกสักหน่อย วิ่งลั่นๆเลย
ว่าจะฝังกลวย
เอาละเครื่องบิน แล้วโครงการหางนี่สรุปแล้วคิดแล้วเราจะเอายังไงดีหาง
ว่าจะเช่าเขาก่อนครับ
อ๋อเช่าไปก่อนเพราะว่าเผื่อทำเรื่องได้ก็ค่อยคืนเขาก็ได้ใช่ไหมดีกว่าจอดรอ
ครับ
ตอนนี้เราซื้อพรบประกันเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยครับ
ประกันสินค้ามาปุ๊บก็หางมาปุ๊บก็วิ่งได้เลย
ครับ
เช่าก่อนคือเช่า2 เพลาเหรอ
ก็สองเปานี่นะครับ
2 เพลาใช่ไหมของใคร
คิดดูก่อน
อ๋อยังคิดดูก่อนแต่มีของเฮบุ้งก็มี
ครับ
หลายเจ้าอยู่เดี๋ยวคิดดูก่อนอันไหนที่มันเช่าแล้ววิ่งได้เลยเอาเลย
ครับ
ตอนนี้เขานี่จะมีข้างบนนะมีกระบะข้างบนนี่นี่ปะเนี่ยขนาดนี้กำลังโอเค
อันนี้มาเสริมหลัง ไอ้ช่างนิ้งนี่แหละทำให้
อ๋อนี่ช่างเล้งทำให้ตอนมาไม่มี
ไม่มีมีแต่
อ๋อช่างเล้งจะออกแบบแน่นอน
คือเรียมมาเลย
ดีนะมันวางของวางนู่นวางนี่ได้สายลมมันใช้ได้เปล่านั่นน่ะ
ครับ ใช้ได้
สายลมดันเป็นเหลืองอันนึงดำอันนึงดำของฮีโน่เนี่ย
มันเป็นสายไฮโล
คันฮีโน่รุ่นนั้นนะมันจะเป็นแบบนั้นนะ อ๋อนี่ถังลมอีกถังหนึ่งสองเพลาเท โอ้เหล็กแข็งโป๊ก ถือว่าสวยในรวมๆถูกใจไหม
ใจครับ
ถูกใจราคาแต่ราคานี่คือแบบใช้คำว่าแตะต้องได้เลยราคาโอเคเลย
ครับ
ราคาไม่แรงแล้วถ้าเอามาทำแบบนี้ ในยุคสมัยงานประมาณนี้ถือมันชิวๆอ่ะมันรอดสบายๆอ่ะไม่ฝืนไม่เหนื่อยมากแต่ว่าเดี๋ยวเราลองวิ่งแถวๆนี้ก่อน
ครับ
ช่างเล้งแนะนำว่าให้วิ่งแถวๆนี้เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆก่อนอย่าเพิ่งไปไกล
ครับผม
เดี๋ยวไม่มีใครไปเก็บ <laughs> รถอายุมากแล้วนะเพื่อนๆเก็บมาแล้วแต่ว่ารถอายุมาก
อายุมาก
ไปพี่แท็กกลับไปที่เดิมมาตรงนั้นเขาเจาะนั่นเสียงดังนะเพื่อนๆสวยไหมเพื่อนๆว่าไงคอมเมนต์มานะครับ
ครับผม
อ๋อนี่ไงเข้าร่วมประกอบการนี่ใช่ไหมพี่แท็ก
ครับผม
บจก VK นะนี่ก็จะเป็นประกอบการของเต็นท์เขาอะไร
ครับ
จบไฟฟ้าด้วยเพื่อนๆกดได้ไหมนี่
ได้
เราติดฟิล์มนานเนี่ย
ติดนานแล้ว
อ๋อโอ้โหเพื่อนๆกระจกไฟฟ้าด้วย คุณนะ ฟิล์มใครติดให้นี่อู่ปะ
อู่เขาเลยครับผม
กี่เปอร์เซ็นต์พอรู้ไหมเนี่ย
60
60%
ไอ้ไม่อันนี้ไม่มียี่ห้อ
ถ้าลงเงาหน่อยนะยังไงมันก็เงามันเป็นเหมือนผ้านิ่มๆอ่ะ
36มันเป็นสาดไม่เงาเหมือนฮีโน่
อันนี้เงา
นี่ถ้ารอบมันได้มันจะเข้าเกียร์ง่าย
มันยังไม่พี่แก๊กยังไม่ชินมือ
ครับ
มันต้องอีกสักพักไอเกียร์เนี้ยถือว่าเป็นรถที่ใส่เกียร์ค่อนข้างงงอยู่นะ รุ่นเนี้ย เสียงก็ออกเร้าใจอยู่ แล้วใครจะเอากลวยออกนะเดี๋ยวตะโกนให้เจแอนเอากลวยออกก่อน ชิดไปเลย แอน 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 เอากลวยออกให้หน่อย เอากลวยออกให้หน่อย จบไฟฟ้าแล้วมีโครงการทำอะไรไหมนอกจากต่อหางวิ่งงานแล้วในตัวรถเนี่ยเรามีโครงการทำอะไรไหม คิดว่า
ถ้ามีทุนก็เอาไปเกาะโบเพิ่มเผื่อวิ่งทางไกลได้
เกาะอะไรนะ
เกาะเทอร์โบ
เกาะเทอร์โบ
ครับ
เราคุยใครไว้
คุยได้คุยกับช่างเล้งไว้
แกบอกว่าทำได้
ทำได้
แกจะทำเหรอแกจะทำหรือว่าจะให้เราไปทำที่ไหน
แกจะไปหาอู่ทีมงานแก
โอ้แกหาได้อยู่แล้วทีมงานแกเยอะ
ครับ
โบเพราะว่าอะไรอ่ะถ้า24มีโบมันก็จะแรงกว่าใช่ไหม
ครับเพราะว่า มีโบมันจะแรงกว่าและอัพเป็นเครื่องเหมือนพวก27ได้
รอก่อนก็ได้ให้เขาเสร็จก่อนเราจะได้จอดใกล้ๆแล้ว แล้วก็ ถ้ามีงบ ติดโบเพิ่มรู้งบราคาโบยัง
โอ้ หลายๆที่อยู่ประมาณ30,000
โบแล้วช่างเล็งติดค่าเล็งไม่แพงอ่ะเอาง่ายๆ
ช่างเล้งบอกว่าจะหา25,000ให้ได้ทั้งโบทั้งอินเตอร์
อ๋อ เนาะมันก็ต่อปัดย่อยอดได้นะ
ครับ
พวงมาลัยนิ่มไหม
ครับ
พวงมาลัยนิ่มไหม
นี่ เป็นเหมือนของสามีที่เคยขับ
เอาให้เปิดประตูได้ด้วยนะพอแล้วมั้งชิดแล้วไหมชิดแล้ว ก็โอเคแล้วนี่จะเริ่ม เมื่อไหร่หางนี่เริ่มเมื่อไหร่
อาทิตย์หน้า
ที่เดิม วันจันทร์นี่เหรอ
ครับ
เอาวันจันทร์นี่ออกจากงานเดิมยัง
โอ้
อ๋อพี่แท็กจะต้องลาล่วงหน้าก่อนไหม
ครับ
อ๋อก็คือเราลาล่วงหน้า
ก็วิ่ งงานอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อวิ่งอาทิตย์ที่จะถึงนี่อาทิตย์นึง
ครับอีกอาทิตย์หนึ่ง
ให้มันครบตามที่เราต้องออกล่วงหน้าเนาะให้บริษัทเขาไม่เสียหาย
ครับ ครับ
ก็มีการลาออกล่วงหน้าก่อนนะครับแล้วก็ซื้อรถมาจอดรอบวกกับต้องรอหางอยู่แต่คันนี้มันไม่มีงวดเนาะก็จะ
ครับ
เอาก็โอเคหน่อยทีนี้เหลือแต่หางนี่ก็เช่าก่อนแล้วคิดก็คือคิดไว้ว่าสามเพา
ครับสามเผา
ถ้าจะผ่อนสามเพาดีกว่าจบ
ครับ
เรามาดูแต่ถ้าติดโบนะสามเพลาเขาแนะนำนะแต่ถ้าจะไม่มีโบที่สามเพลามันจะตึงๆหน่อย
ตึง อันนี้ก็ต้องลองดูกำลังรถก่อน
พี่แท่งอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
29ครับผม
โอ้29นะครับ แล้วนี่เราคิดไว้นานยังเห็นคุยกันเนี่ยที่จะซื้อรถเนี่ย
ก็คุยตั้งแต่คุยกับพี่ไว้เป็น
เป็นปีแล้วมั้ง
เกือบ3 ปีแล้ว
เกือบ3 ปีแล้ว
ตั้งแต่อยู่ NSX อะ
ก็คุยก็ในความฝันเราก็ไปแล้วอันนี้คือเริ่มก้าวแรกนะถือว่าก้าวแรกเนาะ
ครับก้าวแรก
หางมานี่92เลยแล้วก็ก้าวยาวๆไปเลย
ครับ ครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับเดี๋ยวมีโอกาสจะขอถ่ายอีกตอนหางอะไรครับสวัสดีครับ โอเคขอบคุณครับ ไปลองโยโจลกันน้อง โอ้ยจิตรกาสัน แค่นี้เอง ใครจ่ายกันมา ไอ้กรมเนาะ